สวัสดีครับผมยินดีต้อนรับสู่ช่อง Mewtation นะครับและนี่คือการรีวิว Eidolon นะครับ Starter Deck ศูนย์สอง เป็นสีฟ้าและสีม่วงนั่นเองนะครับก็จะเป็นหนึ่งกล่องพร้อมเล่นอีกเช่นเคยนะครับ deck สีฟ้ากับม่วงเนี่ยจะเห็นได้ว่าเขาให้ความไอเนี่ยไอตรงกงล้อ skill พลังของเขาเนี่ยจะเห็นว่าความเสถียรค่อนข้างสูงนะครับเล่น deck ที่แบบไม่หวาจนเกินไปเน้น control นู่นนี่นั่นนะครับเป็น deck ที่เน้นทำลาย unit บนสนามของศัตรูของสีฟ้าแล้วก็ผสมผสานกับการที่มีแบบว่าใช้เร่กลวางกับดักทันทีของสีม่วงนั่นเองนะครับก็เดี๋ยวไปดูกันว่ามี skill อะไรมาใหม่บ้างแล้วก็ไอ้การ์ดพวกนี้อาจจะเอาไป support ของการ์ดที่เคยออกมาได้ด้วยเช่นกันนะนอกจากที่จะเอาแบบไปเล่นของตัวเองแล้วนะครับไอโดรอนนะครับเป็นการ์ดเกมคนไทยเนาะที่ออกมาสักพักนั่นแหละใครอยากดูแบบพวกกติการีวิวหรืออะไรเงี้ยกล่องของกล่องก่อนหน้านะครับสามารถกดตรงนี้ไปดูได้ย้อนไปดูในช่องเราหรือว่ากดดูใน playlist ของ Eidolon ก็ได้ครับมีรีวิวไว้ทุกชุดเนาะรวมทั้งวิธีการเล่นด้วยนะครับไอโดรอนของเราก็จะให้มาเป็นฮีโร่สองใบเนาะ อย่างนี้ก็จะเป็นสีฟ้านะครับกับสีม่วงตามหลักของไอโดรอนก็คือจะต้องมีฮีโร่สองใบถึงจะเริ่มเล่นได้นะครับซึ่งชุดนี้ก็มีมาให้พร้อมครบเลยแล้วก็ฮีโร่ตรงนี้เนี่ยจะเป็นตัวที่กำหนดพลังชีวิตของเรานะครับแล้วก็เป็นสีการ์ดที่ทำให้เราเล่นได้ใน deck นี้ด้วยอย่างในกรณีของกล่องนี้ก็คือเป็นสีฟ้ากับสีม่วงนั่นเองครับ เดี๋ยวเราไปดูกันที่ฝั่งสีฟ้าก่อนนะครับเพราะว่า skill จะเข้าใจง่ายกว่ากับน้องมาร์กาเร็ตนะครับวันนี้เป็นฮีโร่ของเรานั่นเองนะครับกับที่บอกว่าฮีโร่ skill ครับจ่ายหนึ่ง cost เลือกหนึ่งเลนนะครับสร้างความเสียหายหนึ่งหน่วยใส่ unit ศัตรูทุกตัวในเลนนั้นแล้วก็ฮีโร่ศัตรูโดยเริ่มจาก แถวหน้าไปแถวหลังนั่นเองนะครับก็ถ้าเกิดสมมุติว่าเรา อีกฝ่ายเขาวาง unit ไว้สักตัวหนึ่งอย่างเงี้ย ใช้ skill ของตัวมาร์กาเร็ตครับ ใส่หนึ่งหน่วยครับก็จะลดหนึ่ง หนึ่ง หนึ่งหมดเลยนะครับจะเริ่มจากตัวแถวหน้าไปแถวหลังนั่นเองนะครับอ่ะก็จะเป็นแบบว่าแนวสไตล์แอบเคลียร์บอร์ดนะครับ deck ไหนเลือดน้อยๆก็เจอน้องมาร์กาเร็ตเข้าไปก็จะลำบากนิดนึงนะ แล้วก็อัลติมาครับหรือว่าการท่าไม้ตายเนาะอันนี้เผื่อใครไม่รู้นะครับเอ่อตัวอัลติมาเนี่ยหรือว่าท่าไม้ตายของเราเนี่ยมันจะคู่กับฮีโร่นะครับโดยสังเกตง่ายก็คือมันจะมีเขียนชื่อฮีโร่อยู่นะก็คือเป็นอัลติมาของมาร์กาเร็ตนะครับเนี่ยชื่อมันนะครับก็คือต้องใช้คู่กันนะครับโดยมันจะวางอยู่ตรงด้านหลังแต่ว่าใน field เราอาจจะมองไม่เห็นเดี๋ยว insert ภาพเอาแล้วกันนะอ่ะมันจะเป็นประมาณนี้นะครับ ก็ อย่าลืมว่าต้องใช้คู่กันเท่านั้นนะครับเปลี่ยนอันไม่ได้เนาะถ้าเกิดใช้มาร์กาเร็ตอัลติมาก็ต้องเป็นมาร์กาเร็ตนะครับอ่ะ อ่ะ skill นะครับจ่ายหนึ่ง cost นะ acquire หรือว่าเงื่อนไขที่จะทำให้การ์ดเนี่ยจากบนสนามขึ้นมือนะครับเขาบอกว่าเรามี เอช พี ไม่เกิน สิบสาม นะครับหรือว่าศัตรูมีการ์ดในสนามมาที่มี cost กันรวม ห้า ใบขึ้นไปนะครับโอ้โห ใครเล่นสีม่วงนี่หนาวเลยอย่างนี้นะครับ จั่วการ์ดสองใบนะครับความสามารถคือจั่วการ์ดสองใบแล้วก็ใน turn นี้ฮีโร่และ action ทั้งหมดของเราเนี่ยจะได้รับ Rage นะครับ Rage คือเออเป็น keyword ใหม่ของกล่องนี้เนาะนี่ครับมันเขียนที่บอกว่า unit ที่ได้รับความที่ได้รับความเสียหายจากการเนี้ยจะถูกทำลายทันทีนะครับก็ แค่เอาอะไรสักหน่อยไปสะกิดนะครับ ไม่ต้องรอแบบว่าให้ตีจนอีกฝ่าย เอช พี หมด ด้วยความที่เกมนี้เนาะ มันจะต้องโจมตีด้วยให้ เอช พี อ่ะหมดนะครับ ตัวนั้นมันถึงจะตาย แต่ว่าถ้าตัวไหนที่มี rage เนี่ย ขอแค่ไปสะกิดเขา <laughs> ก็พอนะครับ เพราะว่ารับความเสียหายจากการโจมตีเนี่ยจะถูกทำลายทันทีนั่นเองนะครับ เพราะฉะนั้นก็คือเหมือนบังคับให้อีกฝ่ายแบบว่าถ้าเกิดจะกันก็แบบต้องกันนะ ไม่งั้นตายแน่นอนนะครับ อ่ะ action กันมากดีกว่านะครับ Imugi Open Up นะครับ มี Attack สี่ Defense สี่ เนาะ ความสามารถเกิดเมื่อเรา Attack ใช้การ์ด Attack ได้หรือว่าใช้ป้องกันก็ได้นะครับเขาบอกว่าเมื่อจบการโจมตีหรือป้องกันของการ์ดเนี้ยนำ unit หนึ่งใบนะครับที่ cost ไม่เกินสองจากบนจากบนมือลงสนามนั่นเองนะครับ ก็แค่ Attack หรือการ์ดก็ใช้ได้เลยนะ ไม่ต้องรอแบบว่าตีสำเร็จหรือการสำเร็จนะครับ ให้มาเลยสี่ใบนะครับอ๋อเนื่องจากมันเป็น Starter Deck นะครับ มันจะให้ทุกอย่างมาสี่ใบเลย ยกเว้นไอตัวใบไร้สีหลังกล่องนะครับ ก็ถ้าเกิดใครได้ไม่ครบก็ลอง inbox ไปบอกนะครับ มันต้องได้ครบเนาะอ่ะอันนี้ครับ Ether Wave นะครับ มีความสามารถ rage อีกแล้วนะครับ แล้วก็เอ่อ Strategize เนี่ยไอ้ตัวเนี้ยมันแปลว่าเล่นนะครับ ถ้าเกิดเราเล่นการ์ดไปเนี้ยนะครับ เล่นหนึ่งเลนนะครับ สร้างความเสียหายหนึ่งหน่วยนะ ใส่ unit ศัตรูตัวในเลนนั้น แล้วก็ฮีโร่ศัตรูโดยเริ่มจากแถวหน้าไปหลังนะครับ ก็ใช้ได้นะครับหนึ่งหนึ่งหนึ่งตีแบบโหรวดหมดเลย แต่ถ้าเกิดว่าใช้เลนฝั่งตรงข้ามก็คือเอามาใช้การ์ดสามได้นะครับนี่เลยให้มาสี่ใบเนาะแล้วก็ อันนี้ครับมี rage อีกแล้วนะ เป็นคอสองตีสามนะครับ Attack Fail หรือว่าเราตีไม่สำเร็จอย่างที่แบบตีไปปุ๊บ อ่ะ อีฝ่ายเขาการ์ดมาการ์ดอยู่นะครับ อันนี้คือ Attack Fail แหละ เราจะได้จั่วการ์ดหนึ่งใบนั่นเองนะครับ อืมให้มาสี่ใบเช่นกันนะครับ แล้วก็อันนี้เนี่ย อันนี้คืออะไรเนี่ย Presto หรือเปล่านะ โอ้ อันนี้เป็น keyword ใหม่เลยครับ สีฟ้า keyword ใหม่ เอ้ย keyword ใหม่ค่อนข้างเยอะนะครับ เขาบอกว่าเมื่อเล่นการ์ดนี้นะครับนำการ์ดทุกใบบนมือเราไปเรียงไว้ใต้สุด deck นะครับ แล้วก็จั่วการ์ด X ใบนะครับ โดย X เนี่ยจะจำนวนเท่ากับการ์ดที่เรียงไว้ใต้สุด deck แล้วก็บวกหนึ่งสมมุติว่าใช้แล้วเรียงไว้สามใบ และบวกหนึ่งก็คือจั่วกลับคืนมาสี่ใบนั่นเองนะครับ แล้วก็อันนี้คือการ์ดเนี้ยและความสามารถของการ์ดนี้จะไม่ส่งผลต่อนะครับ ไอ้ค่า acquire หรือว่าและก็ condition ต่างๆนะครับ ก็คือถ้าเกิดใช้ใบเนี้ยไอ้เงื่อนไขอะไรพวกนี้นะครับ หรือว่าเป็น condition condition ส่วนใหญ่จะเจอในสีม่วงมั้งนะเพราะ condition อย่างเงี้ยจะไม่ส่งผลนะครับ มันจะเขียนตัวไว้เล็กนิดนึงให้มาสี่ใบเช่นเคยนะครับ แล้วก็อันนี้เป็น unit กันบ้างนะครับ กับ Modify Droid นะครับ เป็น Droid แล้วก็ Worker เนาะความสามารถที่ front line ครับจะมี rage เนาะก็คือถ้าเกิดไปเนี้ยมันลงอยู่แถวหน้าจะได้ความสามารถนี้ไปครับข้างบน แต่ถ้าเกิดว่าอยู่แถวหลังอืมอยู่แถวหลังจะได้อะไรครับ unit นี้ attack บวกหนึ่งนะครับ แล้วก็ rage ก็คือความสามารถที่บอกไปก่อนหน้านี้นั่นเองนะ ให้มาสี่ใบเช่นกันนะครับ แล้วก็พาราแมกนานะครับ เรียกว่าเป็นเอ่อพี่น้องของโปรโตแมกนานะ <laughs> โปรโตแมกนานี่โคตรเก่งนะครับ อันนี้พาราทำอะไรได้ เราไม่สามารถป้องกันการโจมตีในเลนที่มี unit นี้อยู่ได้นะครับ โอ้โห ก็คือด้วยความที่ เอช พี มันสี่เนาะ Attack สองก็คือน่าจะเอาแบบมาทวงแหละนะครับ ไม่ให้มันเก่งจนเกินไปนะ เพราะโปรโตแมกนาก่อนนี้แม่งเก่งมากนะครับ การลงไปปุ๊บถ้าเกิดว่า อีกฝ่ายเขาตีเลนเนี้ยแล้วเรามีตัวนี้อยู่เราจะป้องกันนะก็คือป้องกันไม่ได้นะเพราะว่ามันบอกว่าเราไม่สามารถป้องกันการโจมตีในเลนที่มี unit นี้ได้นะครับเนี่ย หรือถ้าเกิดวางไว้แล้วอีกฝ่ายเขาแบบดันมีตีอะไรตีข้ามหัวมา <laughs> กันไม่ได้นะครับก็ระวังด้วยแต่ก็แลกมาด้วยกับ cost ที่ถูกแล้วก็ เอช พี ที่เยอะมากนะครับ เอช พี สี่ นะครับอย่าลืมว่าเกมนี้เวลามันจะตีนะครับ มันต้องตีให้ตายใน turn นั้นนะเพราะว่าถ้าเกิดไม่ตายเลือดมันจะรีกลับมาเหมือนเดิมนะครับตอน ตอนตอนจบ turn เออใช่นะครับเพราะฉะนั้นก็ เอช พี สี่ เกมนี้ดูเหมือนน้อยแต่จริงๆมันเยอะมากนะครับอ่ะ หมดแล้วครับสีฟ้าต่อไปสีม่วงกันดีกว่าใครที่แบบว่าชอบคิดเอ่อชอบคิดวิเคราะห์ <laughs> อะไรเยอะๆนะครับสีม่วงอาจจะบอกคุณนะใช้แบบเล่ห์เหลี่ยมเล่ห์กลนะครับก็อิมุกินะครับเป็นฮีโร่ใหม่เลยนะ กับ hero skill ครับเขาบอกว่าจ่ายหนึ่ง cost แล้วก็นำ trig หนึ่งใบในสนามเรากลับขึ้นมือนะครับ นำ trig ชื่ออื่นนะครับที่มี cost ไม่เกิน trig ที่นำกลับขึ้นมือนั้นลงสนามไปช่องเดียวกันอ่ะอาจจะงงว่า trig คืออะไรเดี๋ยวขอแบบ ให้เก็บไปไว้ก่อนเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจะรู้เดี๋ยวจะรู้นะครับอ่ะ อันนี้ครับ เป็น ultima ของอิมุกินะครับจ่าย cost สี่นะ cost เยอะมากนะครับ acquire หรือว่าเงื่อนไขนะครับเรามี เอช พี ไม่เกินสิบและเรามี trig ในสนามไม่เกินสองใบนะครับ Unleash คือทำลาย trig ในสนามของเราทั้งหมดนะครับแล้วก็ใน turn เนี่ย action ที่เราเล่นในรูปแบบ trig ทุกใบจะ cost ลบสามและก็ได้รับ Enter นะครับเมื่อลงเนี่ยจะได้จั่วหนึ่งใบนะครับ Enter ก็คือเมื่อลงนั่นเองนะครับอ่ะ ทีนี้ รูมีแบบว่ามีคำถามในใจกันแล้วใครที่แบบไม่เคยเล่นนะครับอะไรคือ trig วะพี่เออ <laughs> นะแล้วก็อะไร trig บนสนามนะครับนี่เลยเดี๋ยวใบต่อไปเป็นคำตอบครับมันคือสิ่งที่คนเล่นสีม่วงทุกคนต้องรู้ครับ trig นั่นเองนะครับ trig ก็คือ action ประเภทหนึ่งนั่นเองแต่ว่าจะแตกต่างกับ action ทั่วไปนะครับที่ เราลงปกติ action ลงปุ๊บมันจะใช้ได้เลยแต่ว่า trig เนี่ยเมื่อลงไปมันจะวางอยู่บนสนามครับยกตัวอย่างเช่นใบนี้นะครับ cost สาม condition ครับเขาบอกว่าเราเสีย เอช พี โดยศัตรูเป็นครั้งที่สองขึ้นไปใน turn นี้นะครับจากไอเนี่ยอะไรละคือแบบเมื่อจมเมื่อโดนตีโดยความสามารถหรือว่าจ่ายอะไรพวกนี้นะครับความสามารถดีกว่า enter นะครับหรือว่า trigger ก็ได้ครับ โจมตีด้วยสาม attack นะครับถ้าเป็น turn ศัตรูนะจะโจมตีด้วยหก attack นะครับผมแล้วก็เป็นโจมตีด้วยหก attack แล้วก็มี pierce แทนนะครับ pierce ก็คือถ้าเกิดว่าตีไป เขามี unit อยู่สมมติอ่าสมมติว่าอันนี้สมมติเป็นขนาดฝั่งตรงข้ามนะอันนี้มันดันติดขึ้นมาใช่ป่ะเขาบอกว่าตีไปหก damage ก็คือมันจะตีหกนะครับอีกฝ่ายมีเลือดสี่ถ้าเกิดเขาไม่กันหกลบสี่มันจะเหลือสองและอีกสอง damage มันก็จะทะลุไปตัวข้างหลังนะครับนี่คือ pierce นั่นเองนะอ่ะ ทีนี้เรากลับมาที่ก่อนว่า trig คืออะไรนะครับก็คือที่ผมบอกว่าปกติถ้าเกิดร่ายปุ๊บ action ไม่ทำงานทีแต่ว่าถ้าเกิดเป็น trig เนี่ยมันร่ายแล้วมันจะแปะบนสนามครับมันจะแปะวางไว้เลยคุณจะวางช่องไหนก็ได้แล้วแต่นะครับซ้ายขวาหน้าหลังได้หมดเลยหกช่องนี้นะครับ และมันจะมีคำว่า condition ก็คือเงื่อนไขที่ทำให้การ์ดใบนี้ทำงานนั่นเองนะครับเพราะฉะนั้น นี่แหละเลยบอกว่าสีม่วงมันจะเป็นสีที่ต้องคิดนะครับเพราะว่ามันร่ายแล้วมันจะยังไม่ทำงานตอนนั้นเลยนะครับยกเว้นอย่างอันเนี้ยอย่างเนี้ยมันมีเมื่อ enter เนาะแต่ปกติทั่วไปมันจะไม่มีนะครับก็คือ ลงมาปุ๊บต้องรอให้อีกฝ่ายเขามาเหยียบกับดักของเราก่อนนะครับซึ่งกับดักมันเป็นเสมือนการ์ดกับดักซึ่งในนี้มันจะวางแบบเปิดเผยนะครับเพราะฉะนั้นก็ ระวังให้ดีนะครับนะ เราแบบว่าพยายามล่อล่อลวงศัตรูเข้ามาให้ติด trig เราให้ได้ แล้วความสามารถที่รุนแรงจะเกิดกลับไปนะครับ แล้วก็ที่สำคัญก็คือ ถ้า trig มัน trig มันบังคับติดนะครับ เพราะฉะนั้นใครเล่นสีม่วง นอกจากคู่คุณจะเราต้องระวังคู่แข่งแล้ว ระวังตัวเองด้วยว่า ถ้าเกิด trig มันติดแล้วอะ <laughs> อย่าลืมใช้นะครับ เพราะว่าเดี๋ยวมันจะยาวนะ นะครับเออเนาะนอกจากนอกจากอีกฝ่ายจะลืมแล้วว่าเรา trig ไปเราก็อย่าลืม trig ตัวเองด้วยที่เราแปะเอาไว้นะครับอ่ะก็จะมีความซับซ้อนขึ้นมานิดนึงนะครับ แต่ก็แลกมาด้วยกับความสามารถที่รุนแรงของ trig เนาะ อ่ะ อันนี้ครับ เป็น trig เอ้ยไม่ใช่เป็น trig อันนี้เป็น action ธรรมดานะครับเขาบอกว่า attack success นะครับใน turn นี้ action ที่เราเล่นในรูปแบบ trig ต่อใบต่อไปจะ cost ลบหนึ่งนะครับด้วยความที่เกมเนี้ยมันเป็นการที่ โจมตีใน main phase เพราะฉะนั้นเราสามารถเล่นการ์ดนี้ต่อได้ ถ้าเกิดมันบังเอิญว่าเฮ้ยมัน attack success เราก็ค่อยไล่ trig ลงมา แปะก็ได้ แล้วเราก็จะได้ลบ cost หนึ่งถ้าเกิดเราโจมตีสำเร็จเนาะก็จะเป็นการขู่อีกฝ่ายได้อีกทางหนึ่งแต่ว่า มี สองอัน ถ้าเกิด attack fail จะได้นำ trig หนึ่งใบจาก drop เรากลับขึ้นมือได้เลยนะครับ เพราะฉะนั้นก็เป็นการที่ดีนะ ดีมากเลยนะครับ สี่ใบเช่นเคยนะครับ อันนี้ครับเป็น trig เช่นกัน condition ก็บอกว่าศัตรูเล่นการ์ด cost สามขึ้นไปนะครับ อันนี้ก็คือการ์ดอะไรก็ได้นะ unit action อะไรก็ได้นะครับ ส่วนใหญ่ cost สามก็จะเป็นท่าแรงๆอยู่แล้วนะครับ อ่ะ enter หรือว่า trigger ก็ได้ครับ จั่วการ์ดหนึ่งใบจากนั้นเนี่ย ถ้าเป็น turn ศัตรูนะครับ สามารถนำการ์ดหนึ่งใบบนมือเราเนี่ยใช้เป็นทรัพยากรทรัพยากรได้นะครับ ก็แปะไปเลย อีกฝ่ายปุ๊บ เผื่อเล่นการ์ด cost สามนะครับ เราได้จั่วหนึ่งนะครับ ถ้าเกิดเป็นอีกฝ่ายปุ๊บ ชาร์จหนึ่งได้เลยนะครับ อืม cost ไม่แพงด้วยนะ แล้วก็มีการ์ดสีด้วยนะครับ ถ้าเกิดวางที่ไม่ได้อากาศธรรมดาก็ได้นะครับ Quick Draw ครับ อันนี้ไม่มีทั้ง Attack ทั้ง Defense นะครับ แต่ว่าจะมีความสามารถก็คือเมื่อเล่นนะครับ ไอ้ความสามารถไอ้คำว่าเมื่อเล่นของเกมนี้ก็คือต้องเล่นใน turn ตนเองนะครับ อันนี้เผื่อแบบใครเข้าใจผิดเนาะ อาจจะมีแบบเข้าใจแบบสับสนว่าเฮ้ย ไอ้คำว่าเมื่อเล่นเนี่ยคือขอแค่เล่น turn ฝ่ายตรงข้ามหรือเปล่า ไม่ใช่นะครับ คือมันจะเป็นไอ้คำนี้เนี่ยเนี่ยเนี่ย เนี่ยมันคือ เล่นเล่นใน turn ตัวเองนะครับนะ เขาบอกว่าเลือกใช้ความสามารถหนึ่งอย่างนะครับ ใน turn นี้ action ที่เราเล่นในรูปแบบ trig ต่อไปจะ cost ลบสองนะครับ อันที่สองคือถ้าเรามี trig ในสนามนะครับจั่วหนึ่งใบก็คือเป็นใบเปลี่ยนมือเนาะ cost หนึ่งนะครับ อันนี้เป็น trig อีกแล้วนะครับ condition ก็คือเรา guard fail นะครับ ก็คือป้องกันไม่สำเร็จนั่นแหละนะ enter หรือว่า trigger ก็ได้นะครับ ฟื้นฟูสอง เอช พี นะครับ แล้วก็ถ้าเป็น turn ศัตรูนะครับ จะได้ฟื้นฟูสาม เอช พี แทนนั่นเองนะ ก็ผมก็เป็นใบที่ดีนะ จ่าย cost แค่หนึ่งเอง แต่ว่าความสามารถนี้ล้นเหลือนะครับ แล้วก็อันนี้เป็น unit cost สามนะครับ เขาบอกว่าเมื่อลง อ่ะ เมื่อลงปุ๊บ นำ trig หนึ่งใบครับ cost ไม่เกินสามจากมือวางลงแถวหน้าในเลนเดียวกันอยู่อย่างนี้ปุ๊บ วางปุ๊บอาจจะวาง trig cost ไม่เกินสามหนึ่งใบวางข้างใน ก็เป็น unit ที่สามารถทำให้เราลง trig ได้ฟรีๆนะครับ นี่เลย ก็ใช้ได้อยู่นะ เป็น cost สามแต่ว่าก็ แลกกับการที่ได้ลง trig cost ได้ถึงสามอะได้แบบฟรีเลยนะครับ นอกจากได้ unit มาแล้วได้ trig มาเล่นด้วยนะอ่ะก็หมดเลยนะครับ แล้วก็อันนี้เป็น unit ที่จะเห็นว่ามันจะมีเขียนคำว่า colorless เนาะก็คือเป็นการไร้สีนะครับ สามารถใช้ได้ทุก deck นั่นเองครับ แล้วก็มีความสามารถ enter ด้วย เขาบอกว่ามันลงปุ๊บจั่วการ์ดหนึ่งใบนั่นเองนะครับ ก็เห็นความสามารถมันธรรมดาธรรมดาอย่างนี้ครับ แต่ว่ามันสามารถไป combo กับหลายๆใบเพราะว่าการจั่วในเกมนี้เนี่ยบางใบมันสามารถทำให้แบบว่า จั่วปุ๊บ trig ติดจั่วปุ๊บลดเลือดอีกฝ่ายได้อะไรประมาณนี้นะครับ อย่าเห็นว่ามันแบบไร้สีแล้วมันจะไม่เก่งนะไร้สีนี่ตัวดีนะครับ <laughs> โอเค ก็จะเป็นประมาณนี้แหละครับสำหรับตัว Eidolon Starter Deck เนาะจะเป็นการเล่นผสมผสานนะครับ ระหว่างสีฟ้ากับสีม่วงนั่นเองนะครับ ก็เรียกว่าจะยกระดับความยากขึ้นมานิดนึง ถ้าเกิดเทียบกับตัว Starter Deck ที่เรารีวิวไปก่อนหน้านี้นะครับ แต่ผมเชื่อว่าไม่เกินความสามารถของบุคคลทุกคนแน่นอนครับอ้อแล้วก็มีนี้ครับ อีกอันหนึ่งเนาะมันจะเป็น keyword สำคัญจากไอโดรอนนั่นเองนะครับก็อย่างที่ผมอธิบายไปเมื่อกี้แหละระหว่างคลิปนะครับเผื่อแบบใครไม่เข้าใจอาจจะงงที่ผมพูดหรือว่า ด้วยความที่บางอันเนี่ยอย่าง Quick ใน deck นี้ก็ไม่มีนะครับมันก็จะมีเขียนอธิบายเอาไว้ก็แนะนำว่าใครมีเวลาก็แนะนำให้อ่านจะได้แบบว่าเออเข้าใจในการเกมนี้มากขึ้นนะครับ มันดูยาวๆก็จริงแต่ว่า มันไม่ได้ซับซ้อนขนาดนะครับ อย่าง Quick นี่ก็คือใช้ใน turn ฝ่ายตรงข้ามได้เท่านั้นเองนะครับนะมันดูน่ากลัวแบบนั้นแหละนะครับอ่ะก็จะเป็นประมาณนี้ครับสำหรับสีฟ้าม่วง deck นี้ หรือว่าถ้าเกิดใครลองเล่น Eidolon เนี่ยอยากแนะนำว่าเออให้ซื้อพวก starter deck ไปก่อนจะเป็น starter deck สีนี้ก็ได้ หรือว่าจะเป็นตัวสีแดงเหลืองก่อนหน้านี้ก็ได้นะครับ หรือว่าสีเขียวก็ไร้สีนะครับ นะก็ได้เช่นกันนะครับ แล้วก็ค่อยไปลองเล่นแบบเฮ้ยรู้สึกเล่นแล้วแบบฉันชอบใจจังเลยอยากลองเปลี่ยนไปอันอื่นอยากเอาการ์ดจาก deck อื่นมา adapt ได้นะครับ อย่างที่รู้กันก็คือ Eidolon ตอนนี้คือมัน คงแบบ concept เดิมเนาะก็คือ หนึ่ง กล่อง starter เล่นได้เลยนะครับ ได้ของครบทุกอย่างอย่างละสีนะครับ แล้วก็เขาจะมีเป็นแบบตัวแบบพวก booster เก่าๆออกมานิดนึงนะครับ ในอย่างอันเนี้ย เป็น booster ของฝั่งสีม่วงกับสีฟ้านะครับ สีมันจะแอบคล้ายกันหน่อยเนาะ เนี่ยนะครับ อันนี้คือ booster เนาะก็จะเป็นฮีโร่อีกสายหนึ่งนะครับ ซึ่งการ์ดพวกนี้มันก็อย่างสีม่วงก็คือแบบใช้ trig ร่วมกันได้ อย่างสีฟ้าก็มีการ์ดที่แบบว่ายิง damage โกงๆอะไรพวกนี้นะครับ แต่ว่าส่วนใหญ่ก็คือในกล่องเขามันก็จะเป็นแบบว่า support ในสายการเล่นของเขาแหละอาจจะมีแบบว่าใบสองใบที่อาจจะมาประยุกต์ใช้ด้วยกันได้นะครับ แต่แนะนำว่าถ้าเกิดเป็นมือใหม่ก็คือค่อยๆ ลองเล่นจาก Starter Deck ก่อน โดยเฉพาะ Starter Deck อันใหม่เนี่ยดีมากนะครับ เพราะว่าผสมสีมาให้แล้วนั่นเองนะ โอเค ก็จะเป็นประมาณนี้ครับ ส่วนใครอยากดู Starter Deck อันเก่าๆ ที่เขา เคยมีก่อนหน้านี้หรือว่า Booster Set ที่ผมโชว์ไว้เมื่อกี้นะครับ ก็ลองไปดูใน playlist ได้จะเห็นว่าเฮ้ยสีม่วงกับสีฟ้าเนี่ยนอกจากการเล่นสองอันเนี้ยคุณสามารถแตกสายแยกย่อยหรือว่าเอาการ์ดบางใบมาเสริมใน deck นี้ได้ หรือว่าเอาการ์ดตัวนี้ไปเสริมใน deck เก่าได้เผื่อแบบว่าคุณไม่ชอบหน้าฮีโร่สองใบนี้ ก็ได้เช่นกันนะครับ ก็ประมาณนี้ฝากด้วยนะครับสำหรับตัวการ์ดเกมไอโดลอนสนุกดีลองเล่นมาแล้วนะครับ ไปแล้วแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ ขอบคุณทางไอโดลอนด้วยนะครับ ไปแล้ว บ๊ายบาย